เอาถูมือเลยค่ะ เอาเจลแล้วถูมือเลย ถูหรือยัง ไหนดูซิ เออ ถูอย่างนั้นเลย เอา เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ เออ ดองเอาไว้ไม่ต้องถู เลี้ยงเจลเอาไว้ เลี้ยงไว้ เลี้ยงในมืออย่าให้หล่น
ชาลี
challenge เลี้ยงเจล มาทำอะไรคะ
มาดัดฟันค่ะ
ฮะ มาอะไรนะ
มาเคลือบฟูออนไลน์ค่ะ
อ๋อ รู้ด้วยเก่งจังเลย มาคู่เฟืออะไรไหนขอดูฟันหนูหน่อย ตอนนี้ฟันแท้งอกแล้วนะ ต้องดูแลดีๆนะคะ
ค่ะ
ของ YaiMai อาจจะต้องขูดอะไรนิดนึงหรือเปล่า เดี๋ยวให้คุณหมอดู
ไม่เอาค่ะหนูไม่อยากพูด
เพราะว่าไม่ค่อยแปรงฟันให้ดีอ่ะ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ต้องแปรงฟันให้ดีๆ ก่อนนอนกับ ตื่นเช้า
ค่ะ
ไหนแม่ขอดูฟันหน่อยสิ ยิ้ม ยิ้ม เห็นไหม ฟันเป็นคราบ เดี๋ยวคุณหมอต้องจัดการแน่ๆ แต่ก็ไม่เจ็บนะคะ เพราะว่าไม่ได้ถอนฟันสักหน่อย แล้วก็ของน้องยายหมอน แล้วก็คนนี้ก็มา น้องมารีน ไหนดูฟันน้องมารีนหน่อย ไหนดูฟันน้องยายหมอนหน่อย
ยิ้มหวานโชว์ฟันหน่อย
ขอดูฟัน โอ๊ย ปิดหน้าเลย เดี๋ยวนี้น้องยายหมอนใส่แมสเก่งแล้วเนาะ ถ้าถอดแมสโมโหด้วย ขา นี่ถอดแมสก่อน <laughs> อ่ะใส่ โอเค
นี่เรา
งอของเล่นคุณหมอ
หนู
ของเล่นคุณหมอ
ไม่มีไหนนะ
จ้า
แม่
จ๋า
นี่
แกะเหรอ ซื้อแบบนี้จะได้เก็บไว้ได้เล่นหลายครั้งเนาะ เพราะมันมีที่เก็บเรียบร้อย
นี่ก็เป็นครีมของน้องมาลีนนะคะ
ร้องไหมน้องร้องไหมลูก
น้องร้องว่าไง เดี๋ยวไปอ่ะ ยูได้ของเล่นด้วย
เป็นไงมั่งคนสวย
เคลือบฟลูออไรด์เสร็จแล้วเนาะ
โอ้ยโอ้ ว้าว มีแว่นด้วย
ขึ้นมาเลย คุณแม่ถ่ายรูปไปลงเฟซ ยกตัวขึ้นมาอ้าปากนะคะ ใหม่มีฟันแท้ขึ้นแล้วยังไม่มีหินปูนนะคะอ้าปากกว้างๆเลยค่ะ
ข้างล่างเนี่ย
โอ้เก่งมากเลยป้าหมอแปรงฟันนะคะ
ก็ค่ะ
แปรงฟัน
หนูไปฟังค่ะ
แปรงฟันให้ขาวๆเลยนะคะ ว้าวฟันสวยเลยเปล่งประกายแวววาว วิ้งวิ้งวับวับเลยค่ะ ลุกอ้าโตๆนะคะลูกอ้าแบบฮิปโปโปเลยค่ะ ใช่จริงจังเท่าไหร่ นิดนึงนิดนึง
เคลือบฟลูออไรด์ของเด็กโตนะคะ จะคาบเอาไว้อย่างนี้ ประมาณกี่นาทีนะคะ ไหวไหมลูก สู้สู้2 นิ้ว นิดเดียวเองใกล้ครบแล้ว เปิด อุ้ย โอ้ย หล่นหมดเลย กรรไกรเหรอ ตัดฉุบฉุบน้องไม่สบายหรือเปล่า คุณหมอ โอเค เงียบมันนะคะ ถ่ายไม่ได้ในห้องนะคะ เพราะว่าไม่น่าดูเลย กรีดกรีดกรีดหนักกว่าคนอื่น
ร้องเสียงดังมาก
ใช่ ร้องเสียงดังมาก ไม่ได้มีอะไรเลย เคลือบฟลูออไรด์เฉยๆ ไปกันเสร็จแล้ว คิดตังค์
พ่อค่ะเดี๋ยวไปซื้อขนมก่อนแต่หนูจะไม่กินก่อนเพราะให้มันแห้งเราให้มันหายก่อนค่ะ
งอนแล้วเหรอ หน้าหนี
เป็นคุณหมอ จะเป็นคุณหมอ
โอ้โห
ฉีดยาทิพย์
ฉีดยา
ทิพย์
ทิปไหม
ทิพย์มาก
ทิปมาก บ๊ายบาย
ตอนนี้หนูจะทำเสร็จแล้วแต่หนูว่าจะ
ตอนนี้เคลือบฟลูออไรด์เสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้หนูต้องรอครึ่งชั่วโมงถึงจะ
อ๋อ เพราะว่า
เพราะว่า
เขาห้ามทานอาหาร
แต่หนูแค่ซื้อขนมเฉยๆแล้วหนูรอครึ่งชั่วโมงแล้วก็กินขนมเลย
ค่อยกิน โอเคค่ะ อ่ะ งั้นเราไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย